สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาลองน้ำนะครับลองน้ำหดผักหวานป่านะครับ ระบบสปริงเกอร์นะครับ นี่ครับ ออกดีอยู่นะครับ ประมาณสิบหก เสานะครับ เสาสปริงเกอร์นะครับ เหมือนฝนตกเลยนะครับ
ของไม่ออกดีแท้ของไม่ออก
นี่ครับ นี่นายช่างนะครับ เย็นชุ่มชื่นคือฝนตกเลย หลังจากแห้งมาโดนนะครับ ได้น้ำมาไปชุ่มชื่นเลยนะครับ ผักหวานป่าครับ อันนี้ปลูกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดือน พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวนผักหวานป่าเกษตรสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ
ขวดทั้งขวดก็มี
เจ้าของสวนครับ มีหลายทางบ่ครับ พาไปเบิ่งนะครับ เชิญครับ
ว่าเปิดโหดไปเรื่อยๆฮะเปิดอ่ะ
ครับ เปิดอยู่ครับ เปิดกระเปียกกับด้วยเปิดบ้างเนี่ย
เปิดเนี่ยก็เปิดประตูน้ำนะ
นี่ครับ
เป็นยังอ่ะ
อันนี้รถทางปลูกใหม่ก่อนนะครับ เน้นฟังนี่ก่อนนะครับ เพราะว่า ปลูกผักหวานป่าใหม่นะครับ เดี๋ยวเปิดวาล์วตัวนี้เบิ่งนะครับ ไหลวะ โอ้ย
ปิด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 
ปิดก่อน พุ่งเลยครับ
ว้า
โอเค เช็ดหัวแห้งบัดดอกไข่นะบัด
เปิดเลยด่ะ
เปิดเลยครับ โห แห้งมากครับ
จ้ะ ว้าย
ฟิวข่างกันแล้วครับ